สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม วันนี้กับวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ 16 อาจารย์ 16 สำนักเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาพี่น้อง อาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นี่บนล่างนี่ให้วิ่ง7กับ8เน้นที่7ส่วนจับคู่ก็คือ70 71 72 73 74 80 81 82 83เลข3ตัวก็แม่น271 873เด่นที่71 73บนล่างไปกลับพี่น้องเอ้ย ตัววงกลมเป็นตัวเด่น เซียนทุ่งฝน เซียนทุ่งฝนนี่ให้7กับ2บนล่างนี่บนล่างวิ่งรูด7กับ2ส่วนจับคู่นี่ก็70 72 73 80 82 83เลข3ตัวนี่ก็แม่น072หางเดียว บ่ได้ตัดบ่ได้ซ้อยยาก70ก็มีแล้ว72ก็มีแล้ว พอเพิ่นว่าผู้ทุนหน่อยคือเอานี่ล่ะ เอา7227แล้วก็8008นี่ว่าซั่น เซียนทุ่งฝน เอา ต่อมานี่ก็แม่น เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้8กับ4เด่น8รอง4จับคู่81 82 83 86 87 42 43 46 47เลข3ตัวใน0 8 2 1 4 6เพิ่นก็เน้นให้2คู่เน้นทั้งติด4ติด8 82ราคา46เลขมีที่มา คนฝั่งโขง เลขวิน 6 9 2 3 4 เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 9 เพิ่นเน้น 6 ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น 92 93 94 62 63 64 เลขสามตัว 762 893 เพิ่นเน้น 93 แล้วก็ 62 คนฝั่งโขง ต่อมากับเพชรพารวยเนาะพี่น้อง 4 กับ 5 4 5 6 7 8 วิ่ง 4 กับ 5 เน้นที่ 4 56 57 58 46 47 48 เลขสามตัวนี่ 347 458 เน้นที่ 58 แล้วก็ 47 คนขอนแก่นนะพี่น้อง คนขอนแก่นนี่เลขวินของเพิ่นนี่เป็น 902 456 เพิ่นให้วิ่ง 2 กับ 9 เพิ่นเน้น 2 24 25 26 94 95 96 อันนี้กัน 92 02 เลขสามตัวเพิ่นให้มาหางเดียว 924 เพิ่นเน้นติด 2 หมดเด้อพี่น้องเด้อ 24 25 26 เนี่ย ตำลาวช่างคมให้ 0 กับ 1 เพิ่นเน้น 1 เลขติดเลขประกบนี่ก็แม่น 4 5 6 จับคู่ก็ 04 05 06 14 15 16 เพิ่นก็เน้นให้ 14 15 ส่วนเลขสามตัวนี่ 714 เป็นตัวเน้น 216 เป็นตัวรอง กันเบิ้ล 00 11 ตำลาวช่างคม ต่อมา ต่อมา ปู่โคราช ปู่โคราชเนี่ยให้ 2 กับ 0 เน้น 0 รอง 2 20 30 70 21 31 71 22 23 72 ปู่เน้นติด 0 หมดเด้อพี่น้อง 20 30 70 นี่เป็นตัวเน้น ปู่โคราช ต่อมาปู่ 07 ปู่ 07 นี่ให้ 4 กับ 5 เน้น 5 รอง 4 ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น 44 54 64 45 55 65 46 56 แล้วก็ 66 โอ้ มีเลขเบิ้ลอยู่สามคู่พี่น้อง 44 55 66 ตัวขีดเส้นแดงนี่เป็นตัวเน้น เน้นติด 5 เอาไปขีดเน้นติด 4 ผิดที่พี่น้อง เน้นติด 5 แล้วพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งเน้นที่ 5 เอา มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ของพ่อหวัน พ่อหวันนี่ก็ให้ 4 กับ 5 ให้กัน เน้น 4 40 41 43 50 51 เน้น 40 41 ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 840 หางเดียว เม็ดเดียวโคโล คันบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็หามาใส่ 4 กับ 5 ของเพิ่นได้ อันนี้เซียนมืด เซียนมืดนี่เลขวินนี่ 3 4 4 5 6 เพิ่นให้วิ่ง 3 กับ 4 เพิ่นเน้น 3 ส่วนจับคู่ก็คือ 44 45 46 34 35 36 เลขสามตัวนี่แม่น 835 936 เพิ่นเน้น 35 36 เซียนมืด เซียนเฝ้าไร่ เซียนเฝ้าไร่นี่ 2 กับ 4 แล้วก็เลขวินเนี่ยคือ 6 7 9 เลข 9 เลยพี่น้องนี่ สังเกตตัวประกบก็ได้นี่ เห็นบ่ 26 27 29 46 47 49 กันเบิ้ล 00 44 66 เน้น 26 27 46 47 ตัวเน้น เซียนเฝ้าไร่งวดนี้อย่าเป็นงวดสุดท้ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่าถามเด้อ เพราะว่าเลขพ่อแต้มส่งมาให้ ได้ยินว่าเพิ่นว่าสิหยุดบ่ จั่งใดแล้วล่ะ เพิ่นสิเซาให้ อันนี้คนลึกลับเด้อพี่น้อง คนลึกลับให้ 4 กับ 6 เด่น 4 รอง 6 เลขติดเลขประกบนี่ก็คือ 456 238 24 34 86 26 36 84 84 ได้อพี่น้องนี่ กัน 06 แล้วก็ 02 รวมหมดกะแปดคู่นะพี่น้อง แปดคู่ เพิ่นก็มาเน้นให้ 86 84 นี่แหละ อันนี้ของพ่อหาญ ให้ 7 กับ 8 เน้นที่ 7 37 38 39 27 28 29 47 48 49 เพิ่นก็เน้นติด 7 เลขเก้าคู่ เลขเก้าคู่เน้นห้าคู่ ตัวขีดสีแดงนี่ตัวเน้น พ่อสิงหา เซียนหยวนให้ 6 กับ 9 05 06 62 64 67 97 99 92 เพิ่นเน้น 06 แล้วก็ 62 99 92 ตัวเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เลขแปดคู่เน้นสี่คู่ สุดท้ายท้ายสุดเซียนผาสุก เซียนผาสุกเนี่ยให้ 2 กับ 7 จับคู่กับ 23 28 20 73 78 70 อันนี้ตัวกันนะพี่น้อง นี่ตัวกัน 25 แล้วก็ 75 เพิ่นเน้น 28 แล้วก็ 73 ส่วนเลขสามตัวนี่ 773 ก็เป็นตัวเน้น 228 ก็เป็นตัวเน้น 282 นี่เป็นตัวรอง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ได้ ทั้งหมดก็ 16 อาจารย์ 16 สำนัก ขอบุญขอบคุณหลายๆ มื้อแลงนี่มันหมานกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม